พระเตารีดหลวงปู่ทวดหลังเจดีย์วัดบางนอน จังหวัดระนอง ปี 2506 พระหลวงปู่ทวดหลังเจดีย์เนื้อว่าน หลวงพ่อด่วนวัดบางนอน และพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ปลุกเสก มวลสารผสมเนื้อว่านปี 2497 หลังโรยแร่ สภาพสวยเดิมๆ พระรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายทำให้เป็นที่นิยมมากนะคะ พุทธคุณเข้มขลังเฉกเช่นเดียวกับพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ปี 2497 ใช้แทนกันได้อย่างดีค่ะ พระเตารีดหลวงปู่ทวดองค์นี้สวยเดิมๆ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆวินเทจ สวยดูง่ายๆ ประวัติหลวงปู่ทวดวัดบางนอนปี 2506 เนื่องด้วยหลวงพ่อด่วนวัดบางนอน จะสร้างพระหลวงปู่ทวดปี 2506 และทางอาจารย์ทวีได้ไปพบกับพระอาจารย์ทิม และหลวงพ่อด่วนได้บอกวัตถุประสงค์ของหลวงปู่ทวด และอาสาสร้างพระรูปหล่อหลวงปู่ทวด โดยอัญเชิญหลวงปู่ทวดนิมิตบนเล็บมืออีกครั้ง เพื่อบันทึกภาพหลวงปู่ทวด เพื่อปั้นหุ่นหลวงปู่ทวด อีกทั้งพระบูชาและรูปหล่อพิมพ์เล็ก ส่วนเนื้อว่านจัดสร้างมวลสารเหมือนพระวัดช้างให้ปี 2497 และใส่ผงเนื้อว่านในปี 2497 ลงไปด้วย โดยพระเกจิที่ปลุกเสกเป็นชุดปี 2497 เดิมๆทั้งหมด แต่ครั้งนี้พิเศษที่รวมสายเขาอ้อและสายระนองเข้าร่วมด้วย คืออัญเชิญหลวงปู่ทวดปรากฏบนเล็บมือ ผงมวลสารเหมือนเดิม และพระเกจิอาจารย์ชุดเดิม พุทธคุณเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก จึงมีคนในวงการบอกว่า พุทธคุณเข้มขลังเฉกเช่นเดียวกับพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 2497 ใช้แทนกันได้อย่างสนิทใจค่ะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ